มาเก็บยากันนะครับจะเมื่อแล้วนะครับ สบอยครับยังต้องใช้กันไหนครับออกมือเลยครับมันจะคัน่อยนะครับเรียบปรับน้ำนะฮะพี่เซนเขาไม่ได้อยู่นิคมแล้วนะครับพรุ่งนี้จะไม่เจอพี่เซนแล้วครับเขาเปลี่ยนโรงเรียนใหม่หต้อเลอกอยู่โรงเรียนที่ต้อ กูจะโยกโยก,ยกไปสิลิงบาบนูน